1 วันก่อนแต่งงานของฉัน ฉันถูกคนร้ายสองคนลักพาตัวไปข่มขืน ส่วนพ่อและพี่ชายของฉันก็แอบตามมาเหมือนกัน แต่กลับไม่ช่วยอะไรฉันเลย แถมยังอยากจะเห็นฉันนั้นถูกฆ่าตายด้วย นี่เป็นคำพูดของนางเอก ก่อนที่นางเอกนั้นจะไม่รู้สึกตัวอีก ในเวลาต่อมา นางเอกนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมีพ่อและพี่ชายของนางเอกนั้นตามมาด้วย อาการของนางเอกนั้นสาหัสมาก มีรอยแผลฉีกขาดอย่างรุนแรง และเลือดไหลไม่หยุด ระหว่างนั้นเองที่นางเอกนั้นถูกเข็นตัวเข้ามาในห้อง เพื่อที่จะตรวจร่างกาย โดยมีพี่ชายของนางเอกนั่นแหละเป็นคนตรวจ เพราะพี่ชายของนางเอกนั้นเป็นหมอ พี่ชายของนางเอกนั้นกำลังคุยกับพ่อของนางเอกอยู่ นางเอกที่ได้รู้สึกตัวแต่ก็ยังไม่ลืมตาขึ้นมา เพราะรู้สึกว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ตนนั้นยังไม่รู้ การที่นางเอกนั้นทำเช่นนี้ จึงทำให้นางเอกนั้นได้รับรู้แผนชั่วของพ่อตัวเอง รวมไปถึงพี่ชายของนางเอกด้วย นั่นก็คือพ่อและพี่ชายของนางเอก ร่วมมือกันจ้างให้คนร้ายมาทำร้ายร่างกายนางเอก ให้ข่มขืน เพื่อที่จะให้นางเอกนั้นแปดเปื้อน และไม่สามารถที่จะแต่งงานกับนักธุรกิจของตระกูลชื่อดังแห่งหนึ่ง แต่จะให้น้องสาวของนางเอกนั้นแต่งงานแทนจ้า เพราะเห็นว่าน้องสาวของนางเอกนั้นเป็นคนอ่อนโยนและอ่อนหวาน ส่วนนางเอกนั้นเป็นคนแข็งกระด้างไม่ยอมคน จึงทำให้แผนการนี้ถูกริเริ่มขึ้นเพื่อที่จะกำจัดนางเอกให้พ้นทาง นั่นก็เพื่อผลประโยชน์ของพ่อนางเอกกับพี่ชายนั่นเอง เมื่อนางเอกได้ยินเช่นนั้นก็ร้องไห้เสียใจ และก็แกล้งลืมตาขึ้นมา นางเอกก็แกล้งทำเป็นว่าไม่รู้เรื่องอะไร บอกกับพี่ชายของตนว่าตนนั้นเจ็บเสียเหลือเกิน สัตว์ร้ายพวกนั้นทำร้ายร่างกายของนางเอกอย่างแสนสาหัส ทางด้านพี่ชายของนางเอกก็แอบทำว่าตรวจร่างกายนางเอก จึงเห็นรอยฉีกขาดของผู้หญิงอย่างน่าสงสาร แล้วบอกให้นางเอกนั้นทำใจดีๆไว้ ตนจะจัดการกับคนพวกนั้นให้สาหัส ไม่ต่างจากนางเอกเลย ต่อมานางเอกที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ก็ได้เห็นคลิปวิดีโอของตัวเองที่ถูกทำร้ายร่างกาย แถมยังพาดหัวข่าวว่านางเอกล่อลวงผู้ชายไปนอนกับตน จึงทำให้ตระกูลของนางเอกนั้นเสียชื่อเสียง และที่สำคัญไปกว่านั้น พรุ่งนี้นางเอกจะแต่งงานกับตระกูลใหญ่ แต่การกระทำของนางเอกนั้นไม่เหมาะสมที่จะแต่งงานเอาเสียเลย วิดีโอของนางเอกนั้นถูกเผยแพร่ไปไกลมาก มีแต่คนนั้นมาคอมเมนต์ว่าร้ายนางเอกเต็มไปหมด นางเอกของเราก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะตนนั้นถูกใส่ร้าย และทันใดนั้นเองพี่ชายของนางเอกที่เป็นหมอนั้น ก็ได้เข้ามาปลอบใจนางเอก นางเอกก็บอกกับพี่ชายว่า ตนนั้นไม่ได้เป็นคนทำแบบนี้ พี่ชายก็บอกว่า ตนนั้นเชื่อนางเอกอย่างสนิทใจ นางเอกนั้นไม่ได้ไปสนุกข้างนอกอย่างที่เขาว่า ว่านางเอกนั้นไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน ทางด้านพ่อของนางเอกก็แกล้งทำเป็นโมโห และก็บอกว่าตนจะจัดการกับพวกสัตว์ร้ายนั่นเอง และจะสั่งให้จัดการกับคนที่ปล่อยคลิปนี้อีกด้วย ซึ่งทั้งสองนั้นก็แกล้งทำเป็นดีกับนางเอกนั่นเองจ้า และทันใดนั้นเอง พยาบาลก็ได้เข้ามาแจ้งว่า ยาสำหรับการผ่าตัดนั้นพร้อมแล้ว แต่พ่อของนางเอกกลับบอกพยาบาลว่า เช็คดีแล้วเหรอว่ายานั้นเพียงพอ ประมาณว่าพ่อของนางเอกไม่อยากให้นางเอกนั้นผ่าตัด และพ่อของนางเอกก็บอกให้พยาบาลนั้นไปเช็คใหม่ โดยที่มีตนนั้นตามไปด้วย และก็สั่งให้พยาบาลนั้นบอกกับนางเอกว่า นางพยาบาลนั้นเช็คยาผิด บอกว่ายานั้นหมดไปแล้ว พยาบาลถึงจะเถียงยังไงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเถียงพ่อของนางเอกได้ เพราะพ่อของนางเอกนั้นเป็นผู้อำนวยการในโรงพยาบาลนี้ และพยาบาลก็บอกว่าถ้านางเอกไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ นางเอกก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้อีกเลย นางเอกที่อยู่ในห้องที่รู้ถึงเหตุการณ์อยู่แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่พ่อนั้นได้ทำกับตนแบบนี้ เพราะตนนั้นเป็นลูกสาวของพ่อเหมือนกัน แต่ทำไมใจร้ายกับเธอจัง และนางเอกก็ได้โทรไปหาใครบางคนให้มาหาตนเอง และทันใดนั้นเอง พยาบาลก็ได้เข้ามาบอกนางเอกตามที่พ่อของนางเอกได้สั่งไว้ พ่อของนางเอกกับพี่ชายของนางเอกนั้นก็แกล้งปลอบใจนางเอก ว่าถ้ายามาเมื่อไหร่ตนนั้นจะรีบผ่าตัดให้นางเอกในทันที ทางด้านนางเอกนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก และก็บอกว่าตนนั้นจะไม่ผ่าตัดแล้ว แต่พ่อของนางเอกก็แกล้งทำว่า ถ้านางเอกนั้นไม่ผ่าตัด นางเอกจะไม่สามารถมีลูกได้อีกเลย ซึ่งตนนั้นทำแบบนั้นกับลูกสาวตัวเองไม่ได้อย่างแน่นอน นางเอกก็ไม่พูดอะไร เพียงแต่เก็บความเจ็บแค้นไว้ในใจ แต่ทันใดนั้นเอง น้องสาวของนางเอกและสามี ที่ก่อนหน้านั้นเป็นคู่หมั้นของนางเอก ก็ได้เข้ามาเยี่ยมนางเอก ทางด้านน้องสาวของนางเอกนั้นเมื่อเห็นหน้านางเอก ก็เข้าไปปลอบใจนางเอกในทันที แต่การปลอบใจก็เหมือนกับเป็นการซ้ำเติมนางเอกเสียมากกว่า รวมไปถึงอดีตคู่หมั้นของนางเอกก็ได้ต่อว่านางเอก และก็พูดว่านางเอกนั้นทำตัวเอง ไม่ได้ปลอบใจอะไรนางเอกและไม่สนใจนางเอกเลย น้องสาวของนางเอกก็แกล้งดุสามีของตัวเองต่อหน้าทุกคน แต่จริงๆแล้วน้องสาวของนางเอกนั้นแอบสะใจอยู่เนืองๆ ทุกคนก็รุมต่อว่านางเอกในทันที ว่านางเอกนั้นทำตัวไม่เหมาะสม กับการที่นางเอกจะได้แต่งงานในครั้งนี้ จึงทำให้น้องสาวของนางเอกนั้นต้องมาแต่งงานแทนนางเอกจ้า นางเอกก็พยายามที่จะแก้ตัว เพราะเรื่องทั้งหมดนั้นไม่ใช่ความผิดของตัวเองเลย แต่ก็ยังทำให้ทุกคนนั้นโทษแต่นางเอก นางเอกนั้นทั้งเสียใจและน้อยใจในตัวพี่ชายและพ่อของตัวเอง และสามีของน้องสาวนางเอกนั้น ก็บอกให้น้องสาวนางเอกนั้นออกไปกันเถอะ แต่ก่อนที่น้องสาวของนางเอกจะออกไป ก็ได้แอบกระซิบกับนางเอก และบอกความจริงกับนางเอกทุกอย่างว่าใครอยู่เบื้องหลังนี้ นั่นก็คือพ่อและพี่ชายของนางเอกนั่นเอง ที่ร่วมมือกันทำร้ายนางเอก จ้างให้คนมาลักพาตัวนางเอกนั้นไปข่มขืน สร้างข่าวฉาวขึ้นมา และก็เป็นคนที่ปล่อยข่าวฉาวของนางเอกนั่นเองจ้า เมื่อน้องสาวของนางเอกพูดจบก็แกล้งทำเป็นว่านางเอกนั้นผลักตนตกเตียง จนทำให้ทุกคนในห้องนั้นตกใจ และก็ต่อว่านางเอก น้องสาวของนางเอกก็แกล้งเอาหน้าทันทีเลยจ้า บอกว่าตนนั้นไม่เป็นอะไร หากพี่สาวจะโกรธก็ยอมรับแต่โดยดี เผื่อว่ามันจะทดแทนให้กับพี่สาวของตนเองได้ นางเอกที่เห็นการแสดงสดๆต่อหน้าแบบนั้นก็โมโห จะต่อว่าน้องสาว แต่ว่าอดีตคู่หมั้นของนางเอกนั้น ก็ได้เข้ามาห้ามและตบหน้านางเอกไปหนึ่งที และก็พาตัวน้องสาวของนางเอกออกไปเลยจ้า ก่อนที่น้องสาวนางเอกจะออกไปก็หันมายิ้มเยาะใส่นางเอกอย่างสะใจ และเรื่องก็ได้กล่าวมาถึงชายผู้หนึ่งที่สวมแว่นตาดำ แต่มีลูกน้องถึงสองคนตามหลังมา นั่นก็คือ นายน้อยคนแรกของตระกูลปักกิ่งที่เป็นประธานที่มีอายุน้อยที่สุดในบริษัทยักษ์ใหญ่ และชายผู้นี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองจ้า เมื่อพระเอกเข้ามาในโรงพยาบาล ก็ทำให้ผู้คนในโรงพยาบาลนั้นต่างเลื่องลือกันเป็นอย่างมาก เพราะทุกคนนั้นต่างรู้จักพระเอกเป็นอย่างดี ต่างก็ชื่นชมในตัวพระเอก ไม่ว่าจะทางด้านหน้าตาและความสามารถ รวมไปถึงชาติตระกูลอีกด้วย และเรื่องก็ตัดมาที่ภาพน้องสาวของนางเอกกับอดีตคู่หมั้นนางเอก รวมไปถึงพ่อและพี่ชายของนางเอก ที่ตอนนี้ได้เข้ามาปลอบใจน้องสาวนางเอก เพราะคิดว่านางเอกนั้นทำร้ายน้องสาวของตน จึงได้เข้ามาถามลูกสาวและน้องสาวของตน ว่าอาการนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ แต่น้องสาวของนางเอกกลับแกล้งทำเป็นว่าเข้าใจในตัวของนางเอก ไม่คิดจะใส่ใจอะไร ระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้เข้ามาในห้องนางเอก ได้ถามไถ่ว่านางเอกเป็นอย่างไร ตนนั้นเป็นห่วงนางเอกเป็นอย่างมาก รวมไปถึงถามถึงพ่อและพี่ชายของนางเอกที่บอกว่าจะปกป้องคุ้มครองนางเอกไม่ให้มีภัยอะไร นางเอกจึงได้บอกความจริงกับพระเอกไปว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะพ่อและพี่ชายของตนนั่นเอง ที่กระทำและใส่ร้ายตนมาตลอด ที่ทำให้นางเอกนั้นต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ พระเอกที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธเคืองแทนนางเอก และจะหาทนายเก่งๆมาสู้คดีให้กับนางเอกจ้า พระเอกก็ได้พาตัวนางเอกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของตน ทางด้านพี่ชายของนางเอกที่จะแกล้งไปรักษาตัวนางเอก เมื่อเข้าไปในห้องก็ไม่เจอน้องสาวของตน เจอเพียงแต่จดหมายที่นางเอกนั้นได้ทิ้งไว้ และใจความสำคัญในจดหมายนั้นก็คือ การตัดความสัมพันธ์กับครอบครัวนี้แล้ว และนางเอกจะไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับครอบครัวของตนอีก พ่อของนางเอกที่ได้อ่านจดหมายนั้นแล้วก็บอกกับพี่ชายนางเอกว่าไม่ต้องไปสนใจให้ปล่อยตัวนางเอกไป และก็สั่งห้ามพี่ชายอย่างเด็ดขาดว่าอย่าไปตามนางเอกกลับมา แต่ทันใดนั้นเองเลขาส่วนตัวของพ่อนางเอกก็ได้เข้ามาบอกว่า หุ้นส่วนส่วนใหญ่นั้นได้ยกเลิก การร่วมมือไปเกือบหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้บริษัทของพ่อนางเอกนั้นกำลังอยู่ในขั้นวิกฤต แถมยังเป็นหนี้หลายล้าน และเจ้าหนี้ก็เริ่มมาทวงหนี้กันแล้วด้วย ถ้าหากว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป บริษัทจะล้มละลายอย่างแน่นอน น้องสาวของนางเอกที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับตกใจไปเลยจ้า และก็กลัวว่าบริษัทของตัวเองนั้นจะล้มละลาย และจะไม่มีอะไรมาปรนเปรอตนเอง ทั้งสามก็ได้หาทางที่จะกอบกู้บริษัทของตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยการหานักลงทุนใหม่มาเชิดชูธุรกิจของตนเอง ในระหว่างนั้นเองพยาบาลที่ได้รับเรื่องไปแจ้งให้นางเอกนั้น ได้เข้ามาขัดจังหวะ และก็ต่อว่าพ่อของนางเอก ว่าทำไมไม่รักลูกตัวเองเอาเสียเลย ปล่อยให้นางเอกนั้นทุกข์ทรมาน แถมยังไม่สามารถที่จะมีลูกได้อีกต่อไป เพราะพ่อของนางเอกนั้นไม่ยอมผ่าตัดให้ลูกสาวของตัวเองเสียที จึงทำให้การรักษาของนางเอกนั้นล่าช้า พอนางพยาบาลพูดจบ ก็เดินออกไปเลยจ้า ทิ้งให้พ่อของนางเอกนั้นโมโห แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ทางด้านนางเอกนั้นหลังจากที่พระเอกพาตัวมารักษาที่โรงพยาบาลของตน การผ่าตัดของนางเอกก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่นางเอกนั้นที่จะตั้งครรภ์ได้อีกต่อไป แต่พระเอกก็คอยปลอบใจและอยู่ข้างๆนางเอกเสมอ ถึงแม้นางเอกจะไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ ก็ไม่ได้แปลว่านางเอกจะไม่สามารถที่จะมีลูกได้ ทางการแพทย์นั้นมีอะไรตั้งหลายอย่าง ที่จะสามารถทำให้นางเอกมีลูกได้อย่างแน่นอน นางเอกก็ขอขอบคุณพระเอก ซึ่งในน้ำใจที่พระเอกนั้นได้มอบให้ พระเอกก็จะกระทำการหาทนายมาสู้คดีกับพ่อและพี่ชายนางเอก เอาให้ทั้งสองคนนั้นได้รับกรรมอยู่ในคุก และตอนนี้พระเอกกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดให้กับนางเอก และให้นางเอกนั้นพักผ่อนอย่างสบายใจ พระเอกจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดเอง ระหว่างนั้นเอง พ่อของนางเอกก็ได้ไลฟ์สดแจ้งข่าวให้ทุกคนได้รับรู้ และก็บอกว่านางเอกนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนของตระกูล จึงได้ไล่นางเอกนั้นออกจากตระกูลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นางเอกที่เห็นข่าวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ได้พระเอกอีกนั่นแหละคอยปลอบใจอยู่ข้างๆ พระเอกจะไปจัดการครอบครัวของนางเอกให้ แต่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะตนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวนี้แล้ว จึงให้พระเอกนั้นปล่อยไป ตนนั้นไม่อยากจะเกี่ยวข้องอะไรอีก ทันใดนั้นเอง พระเอกก็ยอมทำตามที่นางเอกได้ขอไว้ แต่พระเอกนั้นก็แอบทำอะไรลับหลังนางเอกอยู่เหมือนกัน คือการที่พระเอกกลับมาร่วมหุ้นกับบริษัทของพ่อนางเอกอีกครั้ง แกล้งทำเป็นว่าเข้ามาร่วมหุ้นนั่นก็เป็นเพราะข่าวลือของนางเอกนั่นเอง วันต่อมาเมื่อนางเอกนั้นหายดีแล้ว พระเอกก็ได้พาตัวนางเอกนั้นมาทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเอง ทางด้านครอบครัวนางเอกที่ประกอบไปด้วย พี่ชายพ่อและน้องสาวของนางเอกก็ได้มาเห็นนางเอกเข้า และก็ได้เข้ามาต่อว่านางเอกในทันทีจ้า เพราะเห็นว่านางเอกนั้นมากับผู้ชายอีกแล้ว แต่ทั้งสามคนนั้นกลับไม่รับรู้เลยว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหน คิดเพียงแต่ว่าพระเอกเป็นชายคนธรรมดาคนหนึ่งนั่นเอง แต่ก็ได้ต่อว่านางเอกนั้นง่ายจนเกินไป ไปกับผู้ชายไม่เลือกหน้าอีกแล้ว และพ่อของนางเอกก็ต่อว่านางเอกอย่างเจ็บแสบ พระเอกที่ทนไม่ได้ก็จะเอาเรื่อง แต่นางเอกกลับห้ามไว้เสียก่อน นางเอกก็ได้พูดว่าตนนั้นไม่เจ็บปวดกับคำพูดจากคนที่ไม่สำนึกของทั้งสามคนหรอก น้องสาวของนางเอกก็พูดให้นางเอกนั้นเสียหาย แถมยังบอกว่านางเอกจ้างผู้ชายมาข่มขืนตัวเอง เพื่อที่จะได้เป็นข่าว และก็บอกกับพ่อและพี่ชายของนางเอกว่า ทั้งพ่อและพี่ชายนั้นหวังดีกับนางเอก แต่นางเอกกลับทำตัวเหลวแหลกเนรคุณแบบนี้ นางเอกก็โต้ตอบกลับไป ใครกันแน่เป็นคนปล่อยข่าวลือเสียหายๆของนางเอก ทางด้านพ่อของนางเอกก็บอกว่านางเอกเป็นคนทำให้ตระกูลของตัวเองนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง จึงถูกแล้วที่ตนนั้นตัดลูกสาวคนนี้ออกจากตระกูล และบอกว่าตนนั้นรับไม่ได้ที่ลูกสาวนั้นเป็นคนเหลวแหลกแบบนี้ ทางด้านพระเอกที่ทนกับคำพูดเจ็บแสบนั้นไม่ไหวก็ได้โต้ตอบทั้งสามคนนั้นออกไป ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะพ่อของนางเอกเราเป็นคนทำและก็ทำให้เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ น้องสาวของนางเอกกับพ่อและพี่ชายของนางเอกเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ทะนงตัวในทันที และก็บอกว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหน ถึงได้มาพูดกับตนแบบนี้ เพราะทั้งสามคนนั้นเห็นพระเอกเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาคนหนึ่งไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไร และไม่มีฐานะร่ำรวยที่จะมาโค่นล้มตนอย่างแน่นอน ดูถูกพระเอกสารพัดโดยไม่รู้เลยว่าพระเอกนั้นสามารถให้ทั้งสามคนนั้นไม่มีที่ยืนในสังคมนี้ได้เลย แต่ใดๆก็คือคนในครอบครัวของนางเอกนั้นก็โยนความผิดให้กับนางเอกทุกอย่าง จนพระเอกนั้นได้งัดหลักฐานคลิปวิดีโอ ที่พ่อและพี่ชายของนางเอกนั้นกำลังวางแผนร่วมมือจ้างให้คนนั้นมาทำร้ายร่างกายนางเอก รวมไปถึงจ้างให้คนมาข่มขืนนางเอก ให้นางเอกนั้นแปดเปื้อน เพื่อที่จะให้น้องสาวของนางเอกนั้นแต่งงานกับอดีตคู่หมั้นของนางเอกนั่นเองจ้า เพื่อช่วยบริษัทของตนเอง ทั้งสามคนที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนั้นถึงกับตกใจไปเลยจ้า และก็ถามพระเอกว่าไปเอาคลิปวิดีโอนี้มาจากไหน พระเอกไม่ได้โต้ตอบอะไร แต่ขู่ไปว่า หากไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ก็อย่ามาทำเรื่องแบบนี้กับนางเอกอีก ต่างคนต่างอยู่ อย่าได้มายุ่งเกี่ยวกัน ทางด้านพี่ชายของนางเอกนั้นก็เข้าไปขอโทษนางเอกในทันที และก็บอกว่าตนนั้นรู้สึกผิด ให้นางเอกนั้นอภัยให้กับตน และอยากจะให้นางเอกนั้นกลับไปอยู่บ้านกับตนอีกครั้ง แต่นางเอกของเรากลับไม่ฟัง ขอให้พระเอกนั้นพาตนออกไปจากที่นี่ที ก่อนที่นางเอกนั้นจะออกไป พ่อของนางเอกก็ได้พูดกับนางเอกว่า ที่ตนทำแบบนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของนางเอกเองจ้า เพราะถ้าหากไม่ทำแบบนี้ คนในครอบครัวก็จะไม่เหลืออะไรเลย และพ่อของนางเอกก็บอกว่า หากเรื่องนี้สำเร็จไปได้ ตนนั้นจะใช้หนี้แทนนางเอกทุกอย่างอย่างแน่นอน ทางด้านพี่ชายของนางเอกนั้นก็ได้เข้าไปขอโทษนางเอกอีกครั้ง และอยากจะให้นางเอกกลับบ้านไปกับตนเสีย แต่นางเอกของเรานั้นรับรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว และก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวนี้อีก จึงไม่อยากจะกลับไป และตัดความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนี้ ทางด้านน้องสาวของนางเอกก็แกล้งเข้าไปง้อนางเอกในทันที และอยากจะให้นางเอกนั้นกลับบ้านไปกับตน แต่พระเอกนั้นกลับกันไว้ ไม่ให้น้องสาวนั้นเข้าใกล้นางเอก น้องสาวนางเอกจะยื้อนางเอกไว้ แต่พระเอกก็ได้กันไว้และตบหน้าน้องสาวนางเอกไปหนึ่งที หลังจากที่นางเอกนั้นได้เดินออกไปแล้ว พระเอกก็ได้เดินตามหลังนางเอกออกไป ทางด้านน้องสาวนางเอกนั้นก็โกรธแค้นนางเอกเป็นอย่างมากที่ตนนั้นโดนตบหน้า จึงหันมาฟ้องพ่อตนเอง ให้พ่อนั้นจัดการล้างแค้นให้กับตนด้วย แต่พ่อของนางเอกก็บอกว่าเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเถอะ มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า เพราะถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แน่นอนสามีของน้องสาวนางเอกนั้นจะขอหย่า น้องสาวนางเอกในไม่ช้า จึงหาวิธีนั้นแก้ไขอย่างเร่งด่วน นั่นก็คือทำอย่างไรก็ได้ได้ร่วมหุ้นกับนักธุรกิจใหญ่ ไฟแรงที่เป็นเสาหลักในเมืองปักกิ่งนี้ นั่นก็คือพระเอกเองจ้า ซึ่งทั้งสามคนพ่อลูกนั้น ยังไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใคร และยังไม่รู้ว่าเสาหลักของปักกิ่งนี้คือใครกันแน่ และก็ได้วางแผนแล้วว่าจะทำอย่างไรต่อไป และจะตีสนิทอย่างไร เพราะถ้าหากว่าร่วมมือกันได้แล้ว น้องสาวของนางเอกนั้นก็สามารถที่จะกำจัดนางเอกและพระเอกได้อย่างแน่นอน อีกไม่กี่วันนักธุรกิจหนุ่มเสาหลักเมืองปักกิ่งก็จะมีการจัดงานเลี้ยงใหญ่เกิดขึ้นสามคนพ่อลูกก็ร่วมมือกันจะเข้าหาและหาทางที่จะทำสัญญา แล้วเรื่องก็ได้กล่าวมาที่นางเอกกับพระเอก ที่นางเอกนั้นได้กลับมานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้ง พระเอกก็ให้นางเอกนั้นพักผ่อนอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลอะไรอีก ตนนั้นจะอยู่ข้างๆนางเอกตลอด และทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้คุกเข่าและเอาแหวนมาให้นางเอก เพื่อที่จะขอนางเอกแต่งงานนั่นเองจ้า นางเอกของเราก็ตอบตกลงที่จะแต่งงานกับพระเอก ทั้งสองคนนั้นยิ้มดีใจเป็นอย่างมาก เพราะจะเริ่มต้นชีวิตรักใหม่ ทันใดนั้นเองผู้ช่วยของพระเอกก็ได้โทรมาหาพระเอก เรื่องที่จะจัดงาน พระเอกก็บอกว่าจัดได้เลย เพราะตนนั้นจะประกาศเรื่องคู่หมั้นในงานเลี้ยงครั้งนี้เองด้วย พระเอกนั้นจะประกาศเปิดตัวนางเอกนั่นเองจ้า วันต่อมาก็ถึงวันที่งานนั้นถูกจัดขึ้นสามคนพ่อลูกนั้นก็ได้เข้ามาร่วมงาน โดยที่มีเลขาของพระเอกนั้นเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง เมื่อทั้งสามคนเข้ามาก็ได้เจอเข้ากับเลขาพระเอก ก็ได้เข้าไปทำความรู้จักในทันที และก็บอกว่างานนี้ช่างใหญ่โตเสียเหลือเกิน ทางด้านเลขาของพระเอกก็ได้พูดว่า ไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดา แถมคืนนี้พระเอกนั้นจะประกาศข่าวใหญ่อีกด้วย ทางด้านนางเอกนั้นที่ขอตัวเข้ามางานก่อน แต่นางเอกนั้นเข้างานมาทางข้างหลังงาน ก็เลยทำให้ได้มาเจอกับครอบครัวของตนเองที่ทางเข้าพอดี พ่อของนางเอกที่เห็นลูกสาวก็ต่อว่านางเอกในทันทีว่ามาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่ใช่ที่นางเอกนั้นสมควรที่จะเข้ามา นางเอกก็ไม่สนใจเดินผ่านทั้งสามคนเข้าไปในงาน ทางด้านน้องสาวของนางเอกนั้นก็รีบตามนางเอกไปในทันที และก็ต่อว่านางเอกว่าแอบเข้ามาในงานนี้ เพราะเห็นนางเอกเข้ามาทางข้างหลัง พ่อนางเอกก็เข้ามาร่วมต่อว่านางเอกด้วยเช่นกัน นางเอกของเราก็ยืนเงียบ ฟังทั้งสามคนนั้นต่อว่าตน แถมยังทวงบุญคุณจากนางเอกอีกด้วย ว่าตนนั้นเลี้ยงดูนางเอกมาอย่างดี ให้เงินนางเอกไปโรงเรียน แต่นางเอกนั้นกลับไปทำงานพาร์ทไทม์ทำให้ตระกูลของตนนั้นเสียชื่อเสียง แต่นางเอกก็ตอบโต้ไปว่าทำไมตนนั้นถึงไปทำงานพาร์ทไทม์ก็เพราะว่าลูกชายคนโตนั้นแย่งเงินของนางเอกไปใช้จนหมด จึงทำให้นางเอกนั้นไปทำงานพาร์ทไทม์และก็ทำให้พ่อนางเอกนั้นขายขี้หน้า พ่อของนางเอกนั้นไม่เชื่อนางเอก และก็ต่อว่านางเอกว่านางเอกนั้นใส่ร้ายคนอื่น นางเอกกับพ่อนั้นก็ได้ถกเถียงกันไปมา โดยมีน้องสาวของนางเอกนั้นยืนหัวเราะเยาะนางเอกอยู่ข้างๆ น้องสาวของนางเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่า หากการคุยธุรกิจครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ตนนั้นจะจัดการนางเอกกับพระเอก ให้นางเอกกับพระเอกนั้นเตรียมตัวไว้ ตนจะล้างแค้นคืน ที่พระเอกนั้นได้ตบหน้า นางเอกที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตบหน้าน้องสาวไปหนึ่งที เพิ่มชนวนไฟให้กับพ่อนางเอก ต่อว่านางเอกอย่างไม่มีชิ้นดี อย่างกับว่านางเอกนั้นไม่ใช่ลูกสาวของตน นางเอกที่ได้รับคำโหดร้ายนั้นจากพ่อ ก็เริ่มที่จะรับไม่ไหว ก็ได้ตบหน้าพ่อไปหนึ่งที สองพี่น้องที่ได้เห็นเช่นนั้นถึงกับอึ้งไปเลยจ้า และก็ต่อว่านางเอกว่าเป็นลูกสาวทำไมถึงได้ตบตีพ่อของตัวเองแบบนี้ พ่อของนางเอกที่โดนลูกสาวของตัวเองตบก็ทนไม่ไหว จึงเรียกให้การ์ดในบริเวณนั้นมานำตัวนางเอกออกไป ก่อนที่เรื่องจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ เลขาของพระเอกที่ได้รู้เรื่องราว ก็ได้ลงมาห้ามไว้เสียก่อน และก็สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เลขาของพระเอกนั้นไม่รู้ว่านางเอกคือใคร จึงได้สอบถามพ่อนางเอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน ทำไมจึงให้คนนอกเข้ามาในงาน ทางด้านพ่อนางเอกก็แก้ตัวไปในทันที ว่าผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของตน แต่ตนนั้นได้ตัดออกจากตระกูลแล้วเรียบร้อย เพราะว่าลูกสาวคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ร่วมรักกับผู้ชายมากหน้าหลายตา จึงทำให้ตนนั้นขายขี้หน้า ตระกูลเสียชื่อเสียง และก็ได้ขับไล่นางเอกออกจากตระกูลแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ทางด้านเลขาพระเอกเมื่อได้รู้เช่นนั้นก็ต่อว่านางเอกในทันที เพราะคิดว่านางเอกเข้ามาก่อกวนคนในงาน และจะให้นางเอกนั้นออกไป แต่นางเอกก็บอกว่าตนนั้นถูกเชิญมาอย่างถูกต้อง และได้นำหลักฐานนั้นมาให้เลขาพระเอกดู นั่นก็คือการ์ดเชิญนั่นเองจ้า แต่เลขากลับไม่คิดจะสนใจที่จะเปิดดู เพราะคิดว่านางเอกนั้นแสดงละครตบตาตน และนำการ์ดปลอมนั้นเพื่อมาหลอกตน ทางด้านพ่อของนางเอกก็ไม่ใส่ใจ และบอกว่าลูกสาวคนนี้ทำให้ตนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง จนเคยชินและหลอกคนไปทั่ว จึงบอกให้เลขานั้นอย่าใส่ใจเลย แต่นางเอกก็บอกไปว่าเลขานั้นเปิดดูเสียก่อน ว่ามีลายเซ็นของพระเอกและตาประทับจริงๆ แต่เลขาก็ไม่สนใจที่จะฉีกซองนั้นทิ้งไป นางเอกจึงได้ห้ามไว้และบอกให้เลขานั้นคิดอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะเชื่อนางเอกเลยสักคน แต่นางเอกก็บอกให้เลขานั้นตรวจเช็คให้ดีเสียก่อนว่าจริงหรือเปล่า จนสุดท้ายแล้วเลขานั้นก็ตรวจเช็คจนทำให้รับรู้ว่าการ์ดเชิญนั้นเป็นของจริงจ้า ทั้งสามคนนั้นที่ได้รับรู้ถึงกับอึ้งไปเลย ทางด้านเลขาเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เข้าไปขอโทษนางเอกในทันที และก็เชิญให้นางเอกเข้าไปร่วมงาน ทางด้านพ่อของนางเอกก็ยังไม่ยอมเชื่อ ยังคิดว่าการ์ดนั้นเป็นของปลอมอยู่ จึงแจ้งให้เลขานั้นตรวจสอบใหม่อีกครั้ง และก็ได้พูดถึงพฤติกรรมของนางเอกในทางไม่ดีนัก เลขาก็ได้เชื่อพ่อของนางเอกอย่างสนิทใจ และจะไล่นางเอกนั้นออกไปจากงานนี้ แต่ทันใดนั้นเองผู้ช่วยของพระเอกก็ได้เดินลงมาห้ามทุกคนไว้ก่อน และได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เลขาของพระเอกก็ถูกไล่ออกในทันทีเลยจ้า ผู้ช่วยนั้นได้ประกาศว่านางเอกคือนายหญิงของตน ทางด้านเลขาเมื่อได้รู้เช่นนั้นก็ขอโทษนางเอก และก็ขอโอกาสจากนางเอกอีกครั้ง แต่นางเอกก็บอกว่าตนนั้นให้โอกาสหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไล่นางเอกออกอีก จนสุดท้ายแล้วผู้ช่วยก็ให้การ์ดนั้นมาลากตัวเลขาออกไปเลยจ้า และที่สำคัญไปกว่านั้น ผู้ช่วยก็ได้ไล่พ่อและพี่ชายน้องสาวของนางเอกออกไปด้วย เพราะเข้ามาก่อกวนคนในงาน ถึงทั้งสามคนนั้นจะไม่อยากออกไป แต่ก็ต้องออกไปแต่โดยดี เมื่อทั้งสามคนนั้นกลับมาถึงบ้าน ก็แน่นอนว่าไม่พอใจนางเอกเป็นอย่างมาก และไม่พอใจที่ตนนั้นถูกไล่ออกมาอย่างกับหมูกับหมา จนในที่สุดพ่อของนางเอกก็ได้รู้ข่าวว่า นายใหญ่ของเสาหลักของเมืองปักกิ่งนั้นได้ประกาศว่าได้มีคู่หมั้นแล้วเรียบร้อย และทั้งสามคนนั้นยังไม่รู้ว่าคู่หมั้นนั้นเป็นใครกันแน่ ทางด้านน้องสาวของนางเอกก็คิดคับแค้นในใจ อยากจะแก้แค้นพี่สาวของตนในทันที ทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของพี่ชายนางเอกนั้นก็ถูกแจ้งเตือนเข้ามา และก็ได้เห็นรูปคู่หมั้นของเสาหลักของเมืองปักกิ่งนี้ ปรากฏว่าเป็นนางเอกจ้า ทุกคนถึงกับอึ้งไปเลยสิจ้า และภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกกับนางเอกที่ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นได้กลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วเรียบร้อย พระเอกก็แสนดีเสียเหลือเกิน ให้เงินนางเอกนั้นไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ รวมไปถึงเครื่องประดับเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการเป็นภรรยาของตน ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงเรียกเข้าในโทรศัพท์ของนางเอก แต่นางเอกนั้นไม่อยากที่จะรับสาย เพราะว่าเป็นพ่อของนางเอกที่โทรมาหาตนนั่นเอง แต่พระเอกก็รับสายแทน ปรากฏว่าพ่อและพี่ชายของนางเอกนั้นกำลังไลฟ์สดขอโทษนางเอก ที่ตนนั้นได้กระทำกับนางเอกแบบนี้ และขอให้นางเอกนั้นอภัยให้กับตนด้วยเถิด เพราะตนนั้นทั้งโง่เขลา และก็ขอร้องให้นางเอกนั้นกลับมาเป็นคนในตระกูลของตนอีกครั้ง และก็อยากที่จะพบนางเอกอีกสักครั้ง จนสุดท้ายแล้ว นางเอกก็ยอมที่จะออกไปพบพ่อและพี่ชายของตน เมื่อสองคนพ่อลูกนั้นได้เห็นนางเอกก็คุกเข่าขอโทษนางเอก ตบตีตัวเองเพื่อเป็นการลงโทษที่ตนนั้นได้กระทำกับลูกสาวคนนี้ แต่นางเอกของเรานั้นกลับไม่ให้อภัยพ่อและพี่ชาย และก็ตัดความสัมพันธ์ว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกเลย และก็ขอให้พระเอกนั้นพาตนออกไปจากตรงนี้ด้วยเถิด ทันใดนั้นเองตำรวจก็ได้เข้ามาจับพ่อและพี่ชายของนางเอก พี่ชายของนางเอกนั้นยอมให้ตำรวจจับแต่โดยดี พ่อของนางเอกนั้นยอมรับสภาพของตัวเองไม่ไหว จึงได้หนีออกไป และก็มีตำรวจนั้นวิ่งไล่ตาม ก่อนที่ตำรวจจะพาพี่ชายของนางเอกนั้นออกไป พี่ชายของนางเอกก็ได้ขอร้องนางเอก และพูดกับนางเอกว่า หากนางเอกให้อภัยตนแล้ว ตนนั้นจะขอกลับมาดูแลนางเอกอีกครั้ง นางเอกกลับไม่สนใจในคำพูดนั้น ให้ตำรวจพาพี่ชายของตนไปดำเนินคดีตามกฎหมาย พระเอกก็ได้หันมาปลอบใจนางเอก และก็สัญญาว่าตนนั้นจะเป็นคนดูแลและปกป้องนางเอกตลอดไป เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า